ในยุคที่โลกเรากำลังเผชิญกับวิกฤตด้านสิ่งแวดล้อม รวมถึงการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศนะครับ การพัฒนายานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยถือเป็นความหวังที่สำคัญมากๆนะครับในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก แต่การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมักต้องใช้เวลาและทรัพยากรจำนวนมหาศาล ดังนั้นเมื่อ Elon Musk CEO ของ Tesla ประกาศเปิดเผยสิทธิบัตรทั้งหมดของบริษัทในปี 2014 มันจึงสร้างความฮือฮาให้กับวงการอุตสาหกรรมยานยนต์เป็นอย่างมากนะครับ การตัดสินใจของ Elon Musk ในครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่การเปลี่ยนแปลงนโยบายของบริษัทเพียงเท่านั้น แต่ยังเป็นการท้าทายแนวคิดดั้งเดิมเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาในโลกธุรกิจนะครับ มัสประกาศอย่างชัดเจนว่าสิทธิบัตรทั้งหมดของเราเนี่ยกลายเป็นของคุณ โดยที่เขาอธิบายว่า Tesla จะไม่ดำเนินการทางกฎหมายกับผู้ที่ต้องการใช้เทคโนโลยีของบริษัทโดยสุจริต นี่ถือเป็นการเคลื่อนไหวที่กล้าหาญมากๆ และสร้างความประหลาดใจให้กับผู้คนในอุตสาหกรรมยานยนต์ เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Story นะครับรายการที่จะมาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจ นักเทคโนโลยี เรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับใน EP นี้จะมาชวนหัวข้อหนึ่งนะครับที่ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 2014 Elon Musk ได้ประกาศที่เรียกได้ว่าทุกคนในวงการนี้เนี่ยต่างช็อกนะครับกับสิ่งที่เขาคิดจะทำนั่นก็คือการเปิดเผยสิทธิบัตรทั้งหมดของ Tesla มันสร้างความประหลาดใจให้กับเหล่าผู้คนผู้ประกอบธุรกิจในอุตสาหกรรมยานยนต์เป็นอย่างมากนะครับ เนื่องจากโดยทั่วไปแล้วบริษัทเนี่ยมักจะปกป้องสิทธิบัตรของตนอย่างเข้มงวด แต่มันน่าสนใจนะครับว่าทำไม Elon Musk จึงตัดสินใจเช่นนี้คำตอบก็คือวิสัยทัศน์ของเขานั่นเองนะครับเกี่ยวกับอนาคตของการสร้างการขนส่งที่มีความยั่งยืน Elon Musk เชื่อว่าการเปิดเผยสิทธิบัตรเนี่ยจะช่วยเร่งการพัฒนาการขนส่งที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งในมุมมองของเขาเนี่ยคู่แข่งที่แท้จริงของ Tesla ไม่ใช่รถยนต์ไฟฟ้ายี่ห้ออื่นนะครับแต่เป็นรถยนต์ที่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลที่ผลิตออกมามหาศาลในทุกๆวัน มัสต้องการให้อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเติบโตเร็วขึ้นนะครับเพื่อต่อสู้กับปัญหาการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศที่กำลังคุกคามโลกของเรา อย่างไรก็ตามนะครับการเปิดเผยสิทธิบัตรของ Tesla มันไม่ได้หมายความว่าใครก็สามารถทำอะไรก็ได้กับเทคโนโลยีของบริษัทนะครับมันมีเงื่อนไขสำคัญที่ต้องคำนึงถึง ผู้ที่ใช้เทคโนโลยีของ Tesla เนี่ยต้องทำด้วยความสุจริต ไม่ละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาของ Tesla ไม่ท้าทายการใช้เทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้าของบริษัทอื่น และไม่ขายหรือช่วยขายผลิตภัณฑ์ Tesla ปลอม ต้องบอกว่านี่เป็นวิธีที่ฉลาดมากๆนะครับในการแชร์ความรู้ แต่ยังคงปกป้องผลประโยชน์ของบริษัทไว้ได้ มันมีความน่าสนใจนะครับที่ Elon Musk เองเนี่ยไม่ได้เชื่อมั่นในระบบสิทธิบัตรมาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับ ในช่วงแรกของอาชีพเนี่ยเขาเคยคิดว่าสิทธิบัตรเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี และตัวเขาเองก็ได้รับสิทธิบัตรมามากมายนะครับ แต่ประสบการณ์ที่ทำให้เขาเปลี่ยนความคิด เขาได้เปรียบเทียบสิทธิบัตรเหล่านี้เนี่ยกับการซื้อสลากกินแบ่งเพื่อการฟ้องร้อง โดยอ้างถึงคดีความระหว่าง Apple และ Samsung นะครับ ซึ่งในที่สุดแล้วเนี่ยผู้ที่ได้ประโยชน์จริงๆ ก็คือทนายความเพียงเท่านั้น แต่คำถามก็คือทำไม Elon Musk ถึงกล้าเปิดเผยสิทธิบัตรของ Tesla นะครับคำตอบอยู่ที่ปรัชญาของเขานะครับเกี่ยวกับนวัตกรรม มัสเชื่อว่าวิธีการที่แท้จริงในการปกป้องทรัพย์สินทางปัญญา ก็คือการสร้างนวัตกรรมให้เร็วพอต่างหากนะครับ เขากล่าวว่าถ้าอัตราการสร้างนวัตกรรมของคุณยังสูงอยู่เนี่ยคุณแทบไม่ต้องกังวลเรื่องการปกป้องทรัพย์สินทางปัญญา เพราะคู่แข่งจะกำลังลอกเลียนแบบสิ่งที่คุณทำเมื่อหลายปีก่อนนะครับไม่ใช่สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ในปัจจุบัน ต้องบอกว่านี่เป็นมุมมองที่น่าสนใจและมีความท้าทายเป็นอย่างมากนะครับมันแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจอย่างสูงในความสามารถของทีมงาน และวิสัยทัศน์ของบริษัท Tesla นะครับไม่กลัวที่จะแบ่งปันความรู้ เพราะเชื่อว่ายังคงเป็นผู้นำในการสร้างนวัตกรรมต่อไป การตัดสินใจของ Elon Musk เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงสุญญากาศนะครับแต่มันเป็นผลมาจากสถานการณ์ในอุตสาหกรรมยานยนต์ในขณะนั้นนะครับในปี 2014 เนี่ยเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้ากำลังเผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรงจากเทคโนโลยีเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนนะครับ Toyota ซึ่งเคยเป็นพันธมิตรของ Tesla เนี่ยได้หันไปสนใจการผลิตรถยนต์เซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนแทน การเปิดเผยสิทธิบัตรของ Tesla เนี่ยเกิดขึ้นเพียงไม่กี่สัปดาห์ หลังจากที่ Toyota เนี่ยประกาศยุติความร่วมมือกับ Tesla และเพียง1สัปดาห์ก่อนที่ Toyota จะเปิดตัวรถยนต์เซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนรุ่นแรกนะครับ ต้องบอกว่านี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนนะครับ แต่มันเป็นการตอบโต้เชิงกลยุทธ์ของ Elon Musk เพื่อสร้างความได้เปรียบให้กับเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้า การเปิดเผยสิทธิบัตรของ Tesla เนี่ยส่งผลให้บริษัทมีความได้เปรียบในระยะยาวนะครับเพราะทำให้ผู้ผลิตรถยนต์รายอื่นๆเนี่ยมีแนวโน้มที่จะนำเทคโนโลยีของ Tesla ไปใช้มากขึ้น ซึ่งส่งผลให้ผู้ผลิตชิ้นส่วนและบริษัทพลังงานลงทุนในเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นด้วยนะครับ มันเป็นการสร้างระบบนิเวศที่เอื้อต่อการเติบโตของรถยนต์ไฟฟ้าในภาพรวม แต่กลยุทธ์นี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ว่าจะไม่มีความเสี่ยงนะครับ เพราะเราสามารถเห็นตัวอย่างจากประวัติศาสตร์ของ IBM PC ที่ใช้สถาปัตยกรรมแบบเปิดเช่นเดียวกันนะครับ ในตอนแรกเนี่ย IBM ประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับ แต่ในที่สุดก็สูญเสียส่วนแบ่งการตลาดให้กับคู่แข่งที่ผลิตคอมพิวเตอร์ที่เข้ากันได้กับ PC นะครับ จนต้องขายธุรกิจ PC ทั้งหมดให้กับ Lenovo ในปี 2005 แต่ Elon Musk และทีมงานของ Tesla เนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้กังวลกับความเสี่ยงนี้นะครับ พวกเขามีความมั่นใจในความสามารถและเทคโนโลยีของพวกเขา และยังเชื่อว่าจะยังคงเป็นผู้นำในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าต่อไป นี่คือความมั่นใจที่มาจากการเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมอย่างแท้จริงนะครับ การตัดสินใจของ Elon Musk ในการเปิดเผยสิทธิบัตรของ Tesla เนี่ยมันเป็นการเดิมพันที่มีความกล้าหาญเป็นอย่างมากนะครับ มันแสดงให้เห็นวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลที่มองเห็นประโยชน์ของการเติบโตของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า ภาพรวมมากกว่าผลประโยชน์ระยะสั้นของบริษัท มันเป็นตัวอย่างที่ดีของการคิดนอกกรอบ และกล้าท้าทายแนวปฏิบัติทางธุรกิจแบบเดิมๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องยากที่บริษัทอื่นๆจะทำตามแนวทางนี้นะครับ เพราะว่าระบบสิทธิบัตรเนี่ยมันยังคงมีข้อได้เปรียบหลายประการนะครับ แต่การกระทำของมัสเนี่ยก็ได้จุดประกายการสนทนาที่สำคัญนะครับที่เกี่ยวกับบทบาทของทรัพย์สินทางปัญญาในโลกที่เทคโนโลยีเนี่ยมันพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว มันท้าทายให้เราคิดใหม่เกี่ยวกับวิธีที่เราสามารถส่งเสริมนวัตกรรมและความร่วมมือนะครับ โดยยังคงรักษาแรงจูงใจสำหรับการลงทุนในการวิจัยและพัฒนาได้อยู่ ผลกระทบของการตัดสินใจนี้เนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่วงการยานยนต์เพียงเท่านั้นนะครับ แต่มันยังได้ส่งผลต่อแนวคิดเกี่ยวกับการพัฒนาเทคโนโลยีในวงกว้าง การแบ่งปันความรู้และเทคโนโลยีอย่างเปิดกว้างเนี่ย มันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ไขปัญหาระดับโลกที่เรากำลังเผชิญอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การขาดแคลนพลังงาน หรือความท้าทายด้านสิ่งแวดล้อมอื่นๆนะครับ การตัดสินใจของ Elon Musk เนี่ยยังสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของทัศนคติผู้นำธุรกิจรุ่นใหม่นะครับที่มีต่อการแข่งขันและความร่วมมือ แทนที่จะมองว่าความสำเร็จของธุรกิจเนี่ยต้องมาจากการกีดกันคู่แข่งนะครับมัสก์กลับเลือกที่จะสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเติบโตของอุตสาหกรรมทั้งหมด ซึ่งในที่สุดแล้วเนี่ยอาจนำมาซึ่งผลประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่กว่าสำหรับทุกๆฝ่ายนั่นเอง อย่างไรก็ตามนะครับ การตัดสินใจนี้เนี่ยมันก็มีข้อวิพากษ์วิจารณ์อยู่บ้างนะครับ เพราะว่าบางคนก็มองว่ามันเป็นเพียงกลยุทธ์ทางการตลาดที่ชาญฉลาดของ Elon Musk นะครับ โดยเชื่อว่า Tesla เองเนี่ยก็ยังคงเก็บความลับทางเทคโนโลยีที่สำคัญที่สุดไว้เป็นความลับ ในขณะที่บางคนเนี่ยกังวลว่าการเปิดเผยสิทธิบัตรเนี่ยอาจจะทำให้บริษัทสูญเสียความได้เปรียบทางการแข่งขันในระยะยาว แต่แม้จะมีข้อสงสัยเหล่านี้นะครับ มันก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าการตัดสินใจของ Elon Musk เนี่ยมันได้สร้างผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่ออุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้านะครับ เพราะว่านับตั้งแต่ประกาศในปี 2014 นะครับ เราได้เห็นการเติบโตอย่างรวดเร็วของตลาดรถยนต์ไฟฟ้า โดยมีผู้ผลิตรายใหญ่หลายรายนะครับ เริ่มลงทุนอย่างจริงจังในเทคโนโลยีนี้ แม้ว่าอาจจะไม่สามารถระบุได้โดยตรงนะครับว่ามันเป็นผลมาจากการเปิดเผยสิทธิบัตรของ Tesla แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ามันมีส่วนช่วยเร่งในการพัฒนาอุตสาหกรรมนี้ตัวอย่างแบรนด์รถยนต์จากประเทศจีนนะครับ ผมว่าการเปิดเผยครั้งนี้เนี่ยก็คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญครั้งหนึ่งเลยนะครับ พอๆกับการที่ Tesla เองเนี่ยไปตั้ง Gigafactory ที่เซี่ยงไฮ้นะครับที่ทำให้ supply chain ทั้งหมดเนี่ยมันมีการพัฒนาขึ้นมานะครับมีมาตรฐานที่สูงขึ้นทำให้รถยนต์ไฟฟ้าจากจีนเนี่ยเริ่มมีคุณภาพที่ยอมรับได้มากขึ้น ถ้ามองในแง่ผลกระทบต่อตัว Tesla เองเนี่ยการตัดสินใจครั้งนี้ดูเหมือนจะไม่ได้ส่งผลเสียต่อบริษัทมากนักนะครับในทางตรงกันข้ามนะครับ Tesla เนี่ยกลับเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาโดยยังคงรักษาตำแหน่งผู้นำในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าระดับพรีเมียมไว้ได้นะครับ แน่นอนนะครับว่ามันเป็นการยืนยันอีกครั้งนะครับว่าความเชื่อของ Elon Musk ที่ว่าความสามารถในการสร้างนวัตกรรมอย่างต่อเนื่องสำคัญกว่าการปกป้องทรัพย์สินทางปัญญาเมื่อนับถึงวันนี้นะครับอาจจะเป็นความคิดที่ถูกต้องอย่างมาก แต่เราก็ต้องตระหนักนะครับว่าการเปิดเผยสิทธิบัตรเพียงอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ใช่ยาวิเศษที่จะแก้ไขทุกปัญหาในการพัฒนาเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้านะครับยังมีความท้าทายอีกมากมายที่ต้องเผชิญนะครับไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาแบตเตอรี่ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นการสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการชาร์จไฟและการลดต้นทุนการผลิตเพื่อให้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเข้าถึงได้สำหรับผู้บริโภคในวงกว้างมากยิ่งขึ้น ในท้ายที่สุดนะครับการตัดสินใจของ Elon Musk ครั้งนี้เนี่ยอาจถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์ของการพัฒนายานยนต์ไฟฟ้าเพราะมันไม่เพียงแต่ส่งผลต่อการเติบโตของอุตสาหกรรมนี้เท่านั้นนะครับแต่ยังท้าทายแนวคิดดั้งเดิมเกี่ยวกับการแข่งขันทางธุรกิจและการปกป้องทรัพย์สินทางปัญญาการตัดสินใจนี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่าบางครั้งการแบ่งปันความรู้และความร่วมมือกันเนี่ยอาจจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับในการขับเคลื่อนนวัตกรรมและการเปลี่ยนแปลงในวงกว้างแม้เวลามันจะล่วงผ่านมาหลายปีแล้วนะครับแต่ผลกระทบของการตัดสินใจนี้เนี่ยก็ยังคงดำเนินต่อไปและอาจเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้นำธุรกิจและนักนวัตกรรมรุ่นต่อไปในการคิดใหม่นะครับเกี่ยวกับวิธีการที่เราสามารถร่วมมือกันเพื่อแก้ไขปัญหาที่ท้าทายที่สุดของโลกในยุคที่เรากำลังเผชิญกับวิกฤตการณ์ด้านสิ่งแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพภูมิอากาศการแบ่งปันความรู้และเทคโนโลยีอาจเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างอนาคตที่ยั่งยืนสำหรับทุกคนได้ในท้ายที่สุดนั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวการเปิดเผยสิทธิบัตรของ Elon Musk ใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ